คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชค พารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ ให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ นะครับ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับข้อสอบนะครับวันศุกร์นะครับ ตรงกับวันพระนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะตรงอกตรงใจนะครับ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับ ก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก่อนจะไปชมนะครับข้อสอบแนวทางนะครับ เราก็มาสรุปนะครับว่าเดือนกันยานะครับ ข้อสอบลาวพัฒนานะครับ มากี่ครั้งแล้วนะครับ สำหรับเดือนกันยายนนะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่9นะครับ9ครั้งแล้วนะครับ เข้าก็คือเข้านะครับ หลุดก็คือหลุดนะครับสำหรับแนวทางนะครับแอดคิมก็ไม่สามารถนะครับที่จะยื้อได้นะครับงวดนี้ยอมรับ FC พี่น้อง พลาดนะครับพลาดเลย ไม่มาทั้งฝั่งข้อสอบไทย ไม่มาทั้งฝั่งข้อสอบอะไรเลยนะครับ หลุดอุ้ยปุ้ยเลย นะครับ ก็8ครั้ง9ครั้งนะครับพลาด1ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่ นะครับ ข้อสอบก็ค่อนข้างจะโหดนะ FC พี่น้องนะครับ เลข10ตัวช่วงนี้เอามาออกแค่4นะครับ สังเกตได้เลยวันที่6กันยานะครับ114 700นะครับ ก็จะมีเลข0 1ตัวเลข1 2ตัวนะครับ เลข4 3 4ตัวเองนะครับ ถือว่าโหดนะครับ วันที่20นี่ก็โหดนะค่อนข้างจะกักไว้โหดนะครับ ก็จะมีแค่เลข7กับเลข3รวมกันก็เป็น1ตัวนะครับ เลข2ก็3 4ตัวเอง นะครับ ข้อสอบนี่โหนะครับท้ายๆเดือนค่อนข้างโหด ถ้าข้อสอบ5ตัวนี่ก็ยังพอวัดอยู่ นะครับ ข้อสอบ4ตัวนี่โอ้โหสำหรับ73นะครับ ใครสังเกตไอ้คิมจะเจาะ4ตัวให้อยู่นะ ข้างหน้าจะเห็น73อยู่นะครับ แต่พี่น้องแปลตัวเด่นตัวเด่นเอาไม่มาเลยนะครับ ก็ยอมรับนะครับผม8 9งวดนะครับ เข้า8นะครับ ไม่มาเลยสักครั้งเลยก็คืองวดล่าสุด นะครับแอดก็จะมาแก้แค้นให้นะครับ ชอบค่อยตามนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาแล้วนะครับ ก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ กับสูตรมังกรทอง นะครับงวดที่แล้วก็มาเฉพาะเลข2 นะเลข2กับเลข5นะครับงวดที่แล้วนะครับถ้าจับได้2นี่ก็จะสวยเลยนะครับ72ก็น่าจะสายรูด นะครับก็ทำไปตามสูตรมังกรทองนะครับสูตรนี้นะครับก็ใช้ได้ข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับผมก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดก็จะคำนวณให้วันนั้น ออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับ ครับผมต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับก็จะมีเลข6นะครับเลข3เลข7เลข4เลข1 8กับ0คือเลขส่วนเกินนะครับผมสามารถจะกบคู่จะกบวินได้เหมือนกันนะครับแอดก็จะคัดลงในตารางนะครับจะใช้สูตรมังกรทองทั้งหมดเลย นะครับจะใช้สูตรจะจับโดนไหมนะครับถ้าเมื่อกี้จับโดน2นี่ก็น่าจะสวยงามพระราม8นะครับก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับนัดล้างตา นะครับก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดอยู่นะครับจะเข้าทุกงวดเลยมันก็ เป็นไปไม่ได้นะครับมันก็มีหลุดบ้างเนาะนะครับ7-8 งวดแล้วนะครับ สำหรับชุดวินนะครับก็จะมีเลข0นะครับเลข1เลข3เลข6เลข4แล้วก็เลข7นะครับจะใช้สูตรมังกรทองนะครับทั้งหมดเลยนะครับสำหรับวันศุกร์นะสุดสัปดาห์สำหรับเม็ดเดียวนะครับชอบค่อยตาม นะเอ็กก็บวกสูตรได้มากโอ้ย2ตัว <laughs> เม็ดเดียวอย่าง เน้นนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดอยู่ที่ นะครับ3แล้วก็6นะครับ6กับ3 6ยังไม่มานะครับแอดคิดว่ามั่นใจ ได้เจอแน่นะครับสำหรับข้อสอบนะครับชอบค่อยตามนะครับไอ้บวกสูตรได้ตามนี้ นะครับอย่าลืมชุด4ตัวที่แอดคิมเจาะให้ข้างล่างนะเข้าอยู่นะครับ สำหรับ3นะครับเน้น สายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับก็จะมี03แล้วก็31แล้วก็36นะครับประมาณนี้สำหรับ6นะครับก็จะมีอยู่ที่ เน้นรูด6ก็จะมี06 61 62นะครับเลขนอกตารางนะครับจะคัดให้ประมาณนี้หรือ FC พี่น้องจะจับเป็น06 61 63 64 67ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักแอดก็คัดมาพิเศษนะครับชอบค่อยตามสำหรับตัวเด่นนะครับตัวจี๊ดนะครับจะวงกลมให้นะครับก็ระวัง63แล้วก็63 36 31 13นะครับ6226นะครับ6116นะครับประมาณนี้อันนี้ก็เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับแอดคิมก็คัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับก็มีความมั่นใจอยู่เพราะข้อสอบค่อนข้างจะอันตรายหน่อยนะครับออก4ตัวงวดหน้าก็ไม่แน่นะครับอาจจะออก4ตัว นะมันออก2ตัวก็เคยมีนะครับก็ระวังไว้ด้วย นะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักแอดก็บวกมาได้ประมาณนี้ นะครับ สำหรับ FC มิตรรักที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้ก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับชุดวิน มาดูชุดข้อจอบเจาะ4ตัวนะครับงวดที่แล้วใครสังเกตนะครับแอดคิมเจาะให้เลขหน้านะ73นะ สำหรับตัวรองนะครับแอดจะรองให้อยู่ที่1นะแต่ยังไม่เจาะนะครับเพราะแอดคิมยังไม่ได้บวกสูตร ถ้าไม่ชื่นชอบ6กับ3แอดคิมจะลองให้อยู่ที่1นะแอดคิมยังไม่ได้บวกสูตรนะครับรอไปเอาเม็ดเดียวนะแอดคิมจะลองให้ แอดคิมบวกสูตรเสร็จแอดคิมจะลองให้หรือสิพี่น้องจะเป็น0 1 3 1 4 1 6 1 7 1 ก็ได้ นะครับแอดคอรอบวกสูตรอีกสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับสูตร4ตัวนะครับก็จะมีเด่นๆนะครับ0 3 6 0 3 6 1นะครับงวดที่แล้วเข้าเลขหน้านะ73นะครับ0361นะครับ0 306นะครับ0306นะครับก็จะเป็น3262นะครับเลขค่อนข้างประหยัดออกก็จะเป็นอยู่7136นะครับประมาณนี้ นะครับสำหรับ6ตัวนะครับ6ตัวแอดก็จะให้อยู่ที่ นะครับ6 3 7 1 3 6นะครับอันนี้6ตัว นะครับชอบค่อยตามนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี33 6 6 1 1อย่าลืมกลับหัวนะครับ6กับตัวเดียวกันกลับด้วยเพื่อความชัวร์ถ้ามา99แล้วก็จะเสียใจนะครับแอดก็เจาะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบลาวพัฒนานะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่9แล้วนี่ครับเป็นครั้งที่10นะครับเต็มที่น่าจะมีอยู่ที่ประมาณสัก10 11นะครับ12 13 ครั้งอยู่นะเดือนนี้เต็มที่นะ น่าจะได้เจอสัก13 ครั้งนะครับข้อสอบลาว นะครับเอสเช็คไว้อยู่ น่าจะอย่างต่ำก็13 ครั้งนะเดินทางมาถึง9นะครับเข้า8พลาด1ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ถ้า FC พี่น้องชื่นชอบสูตรจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับให้แอดคิมด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาด การแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับเอามานำเสนอนะครับ สำหรับ FC พี่น้องนะครับอยากได้สูตรข้อสอบนะครับ ข้อสอบนะครับผม FC พี่น้องนะครับเม็ดเดียวนะครับหรือว่าชอบเม็ดเดียววิ่งล่างวิ่งบนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเด็ดๆ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพอเลยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ